คุณสังเกตไหมคะ ทิศตะวันตกโบราณบอกเป็นทิศแห่งความตาย แต่ทำไมเศรษฐีผู้มั่งคั่ง เรื่องการเงินส่วนใหญ่จึงหันหัวนอนไปทางทิศตะวันตก ถ้าคุณอยากรู้ซินแสจะมาอธิบายพลังงานของฮวงจุ้ยให้ฟังแล้วคุณจะได้ใช้ทิศทางเพื่อเสริมฮวงจุ้ยเป็น ถ้าคุณอยากรู้ฟังซินแสนะคะ ในหลักการของฮวงจุ้ยนั้นนะคะ ได้แบ่งทิศออกเป็น 8 ทิศนะคะ ซึ่ง 4 ทิศหลักก็จะเป็น 4 ทิศแห่ง 5 ธาตุนั่นเองนะคะ ทิศเหนือคือพลังงานของธาตุน้ำนำความหนาวเย็น ทิศตะวันออกถือว่าเป็นปานเติบโตเรียกว่าปานธาตุไม้ ทิศใต้คือทิศแห่งความรุ่งเรืองเรืองรอง และยุคเก้านี้ก็เป็นยุคของธาตุไฟทิศใต้ด้วย ทิศตะวันตกเมื่อรุ่งเรืองเรืองรอง เติบโตเรื่อยๆ จะต้องมีจุดที่เรียกว่าจุดสมดุลหรือจุดปราบปราม เพราะบางครั้งความรุ่งเรืองจนเกินไปก็นำความไม่สงบมา ดังนั้นปราณธาตุทองจึงเป็นปราณกำจัดสังหารให้มีระเบียบมากยิ่งขึ้น ทิศตะวันตกจึงเรียกว่าทิศแห่งความตาย หรือทิศแห่งปราณสังหารนั่นเอง และธาตุทองก็กำเนิดธาตุน้ำอีกรอบหนึ่ง ส่วนจุดศูนย์กลางคือธาตุดินค่ะ ดังนั้นปรัชญาของ5ธาตุนั้นนะคะ เขาจะกล่าวถึงกลไกของธาตุเชิงปรัชญาที่ในการกำเนิดสรรพชีวิต ธาตุน้ำคือปานกำเนิดสรรพสิ่ง คนเราถือกำเนิดเกิดได้ต้องมีปัญญา ไปเติบโตที่ธาตุไม้ รุ่งเรืองที่ธาตุไฟ สงบนิ่งสมดุลที่ธาตุดิน เกินความสมดุลจะต้องถูกปราบหรือถูกสังหาร ถูกกำจัดที่ธาตุทอง ทิศตะวันตกคือปราณธาตุทองคือปราณกำจัดสังหารจึงเป็นตัวแทนแห่งความตายนั่นเอง ดังนั้นนะคะ คนเราจึงได้กลัวอย่างยิ่งนะคะ ในการหันหัวนอนทางทิศตะวันตก แต่ถ้าคุณกลัวจนเกินไป คุณก็ไม่อาจใช้ความลับของพลังงานทางฮวงจุ้ยที่สถิตอยู่ในธรรมชาติมาส่งเสริมดวงชะตาคุณได้ ทิศตะวันตกคือทิศธาตุทอง ธาตุทองคือความสุขความสมหวังและความมั่งคั่ง คนจะใช้ทิศตะวันตกได้ ดวงชะตาคุณหรือปาจือ ยิ่งต้องการธาตุทองหันหัวนอนทางทิศตะวันตก ยิ่งส่งเสริมดวงชะตา ดังนั้นดวงใครต้องการธาตุทองหรือดวงคุณเป็นธาตุทองดวงอ่อน คุณหันทางทิศตะวันตก คุณก็จะได้พลังงานของธาตุทองในการเสริมดวงชะตาคุณ ที่ผ่านมาเราได้ศึกษาในเรื่องของฮวงจุ้ยดาว 9 ยุค หรือฮวงจุ้ยยุคทั้ง 9 แล้วนะคะ ในช่วง 60 ปีที่ผ่านมาย้อนไป 60 ปี ตั้งแต่ยุค 6 ยุค 7 ยุค 8 นะคะ ที่ผ่านมานี้เป็นพลังงานของธาตุทอง ยุค 6 คือพลังงานของธาตุทองหยาง ยุค 7 เป็นพลังงานของธาตุทองหยิน ยุค 8 เป็นพลังงานของธาตุดิน ใน 60 ปีที่ผ่านมานี้ เราจะเห็นได้ว่าสถาบันทางการเงิน การกำหนดคุณค่าทางการเงิน อัตราแลกเปลี่ยนทางการเงิน ช่วง 60 ปีที่ผ่านมา ทางตะวันตกของโลกหรือซีกโลกตะวันตกเติบโตมั่งคั่งขึ้น นั่นก็คือยุโรปอเมริกาทำให้ดอลลาร์มีพลัง ดังนั้นในช่วง 60 ปีที่ผ่านมา คนจึงนิยมหันหัวนอนไปทางทิศตะวันตก เพื่อรับพลังงานทางฮวงจุ้ยจากดาว 9 ยุคนั่นเอง แต่ใช่ว่าทุกคนนะคะ จะได้รับพลังงานจากดาว 9 ยุคตรงนี้ หรือพลังงานทิศทางแห่งฮวงจุ้ย กุญแจสำคัญอันแรกคุณจะต้องรู้ก่อนค่ะว่า ตัวของคุณเป็นคนธาตุอะไร และตัวของคุณต้องการธาตุทองไหม ถ้าดวงชะตาของคุณต้องการธาตุทอง ก็สามารถหันหัวนอนทางทิศตะวันตกได้ ไม่ว่ายุคจะเปลี่ยนไปเป็นยุค 7 ยุค 8 และยุค 9 นะคะ ดังนั้น Key of Success ตรงนี้ที่มีคนบอกว่าคนรวยส่วนใหญ่ต้องการกระแสทางการเงิน มักหันหัวนอนไปทางทิศตะวันตก ก็เกิดจากเรื่องของธาตุสำคัญในดวงชะตากับทิศทางทางการเงิน เพราะทิศตะวันตกคือปานธาตุทองหรือการเงินนั่นเอง นี่ก็คือคำตอบอย่างสั้นๆ ง่ายๆ ตามหลักวิชาการของฮวงจุ้ยและฮวงจุ้ยดาว 9 ยุคนะคะ ในช่วง 60 ปีที่ผ่านมาซีกโลกตะวันตกมีเทคโนโลยีการเงินเจริญอย่างมากๆ แต่ปัจจุบันนี้จีน รัสเซีย อินเดียเติบโตเนื่องด้วยยุค 9 ธาตุไฟที่ทำให้ดวงชะตาหรือเขตภูมิประเทศเขามีกำลังขึ้นมา แต่อย่างไรก็ตามการที่เราจะหันหัวนอนไปทางทิศไหน อย่าอิงเรื่องดาว 9 ยุคอย่างเดียว จงรู้ว่าตัวคุณต้องการธาตุอะไร คุณก็หันไปทางทิศนั้น แล้วคุณจะมั่งคั่งโดยที่การเปลี่ยนยุคไม่เกี่ยวข้องกับคุณเลยค่ะ ดังนั้นนะคะจึงเป็นคำตอบแล้วนะคะว่าทำไมคนส่วนใหญ่จึงคิดว่าการนอนหันหัวนอนทางทิศตะวันตกจึงมั่งคั่งร่ำรวย เพราะเขาต้องการรับพลังงานของธาตุทองนั่นเอง นี่คือคำตอบง่ายๆสั้นๆนะคะธาตุทองทิศตะวันตกไม่ใช่ทิศแห่งความตาย แต่เป็นทิศแห่งปรัชญาทางฮวงจุ้ยว่าธาตุทองคือปราณสังหารสิ้นสุดการกำจัดสิ่งไม่ดีให้เกิดความยุติธรรมมากขึ้น ดังนั้นเข้าใจปรัชญาธาตุแล้ว คุณรู้ตัวหรือยังคะว่า ดวงชะตาของคุณต้องการธาตุอะไร ถ้าคุณต้องการธาตุไหนก็หันหัวไปทิศต่างๆ ถ้าต้องการธาตุน้ำหันทางเหนือ ถ้าต้องการธาตุไม้หันไปทิศตะวันออก ถ้าต้องการธาตุไฟหันทางทิศใต้ แต่ถ้าต้องการธาตุทองก็หันทางทิศตะวันตกเนี่ยแหละค่ะ จึงเป็นปรัชญาทางฮวงจุ้ยและหลายคนสงสัยว่าทำไมนะคะ หันหัวทางทิศตะวันตก คนรวยๆจึงนิยมหันไปทางนี้ ก็เนื่องด้วยว่า 60 ปีที่ผ่านมาตะวันตกซีกโลกตะวันตกเจริญอย่างขีดสุดนั่นเอง